ลืมกดอัดทายพี่น้องแต่ตะไคร้ครับ กระถางพร้อม ดินพร้อม หลักพร้อม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บยาวอยู่เด้หลักก็ได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก่อนอื่นตะข่าย เอ่อเอ่อหาอะไรร้อยครับ มัดง่ายๆเลยผม เชือกที่เอามามัดนี่ก็ เป็นสายแมสครับ สายแมสตัวเองที่ใช้นี่แหละ ตะข่าย
เนี่ย
หาเชือกมามัดตะข่ายครับ
มามาดิตัวยับอ่ะ
หาเชือกมามัดตะข่าย
ไม่อัด ไม่อัด
มัดทำให้เป็นวงกลม
ต่อมา
หนึ่งจุดแล้ว
เน็ตจะหมดแล้วเนี่ยเหลือสามสิบกว่าแล้ว โอ้เสียงเดิน เสียงเพื่อน ไม่มีคนเลยใจเย็น ขับรถไปก่อนแล้วกัน ไม่มีคนใช้หมูกิน ไปแล้ว ขับรถหนีแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกือบชน นี่ เฮ้ยฟาร์มาฟาร์มาเขาพูด ของประโหลดของประโหลด ไอ้ภูมิมันยังเล่นอยู่ไหมฟรีไฟ โอ้ไม่เห็นมีคนเลยโอ้ ไม่ได้เลือกตั้งเลยที่อ่ะ มันจะส่งส่งบอกเลย ไม่ส่งก็ได้ เล่นในบ้านเนี่ยเสียงโคตรเยอะ โอ้ไอ้
มันแล้วก็ครอบไว้จั่งซี้ครับ ตะข่ายที่มัดไว้ละ ไปสวมจั่งซี้ เราบัดที่นี่เราก็ สิเอากาบมะพร้าวครับมาใส่ลงไป กาบมะพร้าวเด้อครับพี่น้องกาบมะพร้าวกาบมะพร้าว นี่ขุยมะพร้าวครับพี่น้องขุยมะพร้าว ตอนที่ครับกาบมะพร้าวสับครับ มาเบิ่งครับกาบมะพร้าวสับครับ นี่ครับ กาบมะพร้าวสับละทับจับกัน เขาจะเอาใส่ เสียใส่ในนี้ครับนี่ครับ ใส่ในนี้ใส่ลงไปครับ ครับพี่น้องใส่ไปลักษณะนี้ครับเราจะใส่ไปให้เต็มครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไอ้นี่เราเรียบร้อยแล้วครับใส่ อ่ากาบมะพร้าวซับแล้วครับ ผมสิเหลือรักขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งครับ ดูดูครับดู ไอ้เสือกที่ห้อยนี่บ่แม่นว่าให้ห้อยเพื่อความสวยงามเด้อครับพี่น้อง มันมีเหตุผลเหตุผลเหตุผลมีเหตุขมมีเหตุขม มันมีเห็ดขมพี่น้องมีเห็ดขม ตืดตืดตืด อ่ะแล้วทีนี้เราเราเอาพระเอกของเรามานะครับเนาะ ครับผมนี่พี่น้องเราครับ พลูด่าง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  เอามาว่างแมะไว้ข้างกอมะกอกซาอุ นะครับกอกซาอุ นะครับ แต่เหี่ยวเหี่ยวจักน้อยหนึ่ง แต่กะบ่เป็นหยังก็บ่ทันได้ตาย ครับ วิธีเอาลงครับ เอ่อ เอาไว้ จุกหนีลง ฝังดินจักน้อยครับ ครับ ฝังลงดินจักน้อยหนึ่ง นะครับเด้อ ครับ ส่วนหลักเขาก็ปล่อยให้เลื่อยไปเดี๋ยวก็สิแปะเองหรอกครับผมคิดว่าเด้ แล้วทีนี้มาเบิ่งเสือกครับเสือกที่ห้อยไว้นี่ครับนี่ครับประโยชน์ของเขาครับ เสือกที่มัดตะข่ายนั่นแหละครับ ก็ ผมก็สิ ต้อง เอาหากออกครับเอาหากออกข้างนอกครับ นี่ แล้วเห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาก็ที่ได้ใส่ประโยชน์แล้วครับ เสือกที่หน่อยต้องแต่งต้องแต่งไว้นี่ครับ คือมัดหลังไว้ครับมัดเขา สู้เขาไว้ ซ้ำเขาหักหักเขาออก ครับช่วย ช่วยช่วย ส่วนอันที่สองมุมกล่องบ่หอดเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตมุมกล่องบ่หอดขออนุญาตมัดก่อน มัดสู้ก่อน บ่มัดแน่นหลายดอก มัดแค่พยุงไว้ นี่ ครับ ใบก็อยากเหี่ยวๆตามนะครับเพราะว่าท่านได้ซื้น นะครับตัวมัดพยุงไว้ <coughs> ปัจจุบันก็ที่ ยกไปไว้ในที่ที่เราต้องการให้เขาไว้ครับ เพิ่นนี่บ่มักแดดปานใดเด้อครับเด้อมักแสงที่มีแสงรำไรนะครับมีความชื้นสูงนะครับ ก็เล็งเป้าหมายไว้แล้วล่ะครับ เล็งเป้าหมายไว้แล้ว ว่าจะไว้ไสเดี๋ยวติดตามกันพี่น้องครับ หนักอยู่เด้พี่น้อง เห็นป่ะครับพี่น้อง ในมุมเขาแล้ว <coughs> เดี๋ยวสิเบิ่งไกลๆครับพามาเบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ มัดพยุงแล้ว พอเขาใหญ่ขึ้นมากะมันก็สิเลื่อยขึ้นมาในนี้ครับ แต่ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตรดน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ย น้ำลูกชายเตรียมมาให้แล้ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ ส่วนกระสอบที่อยู่ข้างเนี่ยบ่เกี่ยวนะครับเด้อกระสอบเนี่ยเป็นว่าบ่เกี่ยวกับเกี่ยวดีครับใส่ดินใส่หยังมาอยู่ครับ นี่ครับพลูด่าง ด่างอีหลีครับใบบักใหญ่ครับ เดี๋ยวเขาได้น้ำ เขาก็สิซึนขึ้นก็นี่นะครับเนาะ รากเดินอะไรเดินจับไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ